สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวของนะ ซึ่งของในนี้อยู่ในกล่องแล้วนะครับ ซึ่งจากผมเคยสั่งจากร้านนี้มานะ ก็คือร้านนี้นะครับ อ่า เขาโพสต์อยู่ในกลุ่มนะ ก็จะมีหลายตัวเลยนะ ซึ่งผมก็เคยสั่งของก็เช่น อ่า Indominus Rex Allosaurus รุ่น Dorival Concavenator Dimorphodon นะ ก็ยังมีอีกมากมายนะ ก็ลองไปดูได้นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ผมแกะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็แกะเสร็จแล้วนะ ก็จะมี นี่นะ มีตัวที่ผมสั่งไปนะ มีของเยอะเลยก็มีนี่เรือดำน้ำนะ Submarine มีไดโนเสาร์ตัวเล็กๆนะ อีก นี่ เยอะเลยนะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมแกะไอตัว bubble ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวแรกขอเริ่มที่ Mussaurus นะ ตัวนี้เป็นรุ่น Dino Level นะ Attack Pack นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวสีฟ้านะ ลายสีเทานะ ใต้ท้องจะเป็นสีครีมนะ นี่ก็ออกจะครีมครีมเขียวๆนะ อ่า ประมาณนี้ มีบาร์โค้ดด้วยนะครับ เอาสแกนกันได้เลย ประมาณนี้ อ่า โอเค มีโลโก้ Jurassic World นะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ จะเป็นตาสีเหลืองนะครับ ก็มีความคล้ายๆอแพตโตตัวเด็กนะ แต่แบบเมื่ออันนี้คือตัวเต็มที่แล้วนะสำหรับเจ้า Mussaurus นะ ตัวนี้คือตัวเต็มที่แล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่ไม่รู้จุดคือขยับนะครับ จุดขยับจะมีตรง คอนะ คือสามารถขยับได้ นี่ขึ้นลงได้ แล้วก็ขาขยับได้นะ ค่อนข้างจะแน่นอยู่ นะครับ แล้วก็ขาเนี่ย ขาหลังก็ขยับได้นะ หางก็หมุนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับโอเว่นแล้วก็ไดโนเสาร์ตัวอื่นกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้าไซส์ของ Mussaurus นะ ไซส์ก็จะตัวเล็กกว่า Baby Brachio ของ Mattel นะ ซึ่งตัวนี้ Mattel ทำออกมาตัวเล็กมากนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าชีวิตจริงเนี่ยเล็กขนาดนี้หรือเปล่านะ เพราะแบบมันเล็กกว่า Baby Brachio อีกอะ หรือแบบเล็กกว่า เอลโอเว่นอีกอะ แต่คอมันยาวไงทำให้มันดูแบบตัวสูงนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวไปรีวิวไดโนเสาร์ตัวต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวต่อไปนะ ก็นี่นะครับ เป็นเจ้า Masiakasuarus รุ่น Fierce Force นะ ซึ่งตัวนี้ผมก็ขอไม่รีวิวอะไรมากนะ ก็ถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูช่องเพื่อนผมได้นะ นี่ อ่ะ ไปติดตามกันด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมขอมีแค่ตัว บอกรายละเอียดแล้วกันนะ รายละเอียดกับลูกเล่น ก็จะเป็นตัวสีแดงเลือดหมูนะ ลายจะเป็นสีเหลืองนะ ก็จะมีปุ่มนะครับ กดตรงนี้ นี่ คือหัวของผมมันหลวมนะ อ่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คือผมก็เล่นยังเล่นได้อยู่เนี่ย คือหัว คือคอไม่ได้พังนะ หัว หัวมันหลวมนะ ก็เปิดปากได้ อ่ะ ประมาณนี้นะ แขนก็ขยับได้นะ ขอไม่รีบอะไรมากนะครับ แล้วก็เอาสแกนนะครับ ไปสแกนกันได้นะ ก็ไม่โฟกัส อ่ะ ประมาณนี้ หางก็หมุนได้นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปแบบเต็มๆนะ ก็ไปดูช่องเพื่อนผมได้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับเจ้ามาเซกานะ ประมาณนี้ ก็ขอเปรียบเทียบนะ โอเคนะครับ ก็ไซส์ประมาณนี้นะ ผมไม่รีวิวอะไรมากนะ ผมก็มีประมาณนี้นะ คือผมก็ขายตัวหนึ่งก็คือโมเดโลนะ แต่ผมมีแค่ตัวนี้นะ ผมก็ไม่น่าจะซื้อนะ อ่ะ ประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูช่องเพื่อนผมได้นะครับ โปรโมทเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็คือเจ้า นี่ Tapejara รุ่น Savage Strike นะ ของ Dino Rebel นะ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะหายากเลยนะ ผมก็ซื้อมาราคา สามร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้ม คุ้มมากนะ คือ คือตัวนี้จะเป็นตัวสีเทานะ เทาน้ำตาลนะ นะ จะมีแบบตรงปีกเนี่ยจะเป็นสี สีส้มแดงนะ มีลายสีดำ มาดูที่หน้านะครับ หน้าก็จะมีหงอนนะ อ่า ปากก็เป็นปากสีแดง เปิดปากได้นะ ข้างในก็มีฟันนะ เห็นไหม อ่ะ ประมาณนี้ มีตาสีเหลืองนะ แต่มีสีฟ้านะตรงนี้ ซึ่งสวยมาก แต่ขับ เอ้ยไม่ใช่ เออ หงอนมันจะเอียงๆนะ เพราะมันยานะ ประมาณนี้ นะ สวยอยู่นะ แล้วก็มีบาร์โค้ดนะครับ เอาสแกนกันได้เลย นี่ นะ ใต้ท้องก็ประมาณนี้นะ แต่ไม่มีอะไรมาก โอเคนะครับ ก็ปุ่มนี้ก็จะมีไว้กับกดแล้วปีกก็จะกระพือนะ ตรงขาก็ประมาณนี้นะ คือขาจะติดไปพร้อมกับปีกนะ แต่จะมีจุดขยับตรงนี้นะ โอเคนะครับ มาดูที่ลูกเล่นนะ ลูกเล่นของมันก็คือการกดปุ่มตรงนี้ นี่ เห็นไหม ปีกก็จะกระพือนะ คือแบบ นี่ ประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็มีตรงขาก็นะ ขยับได้อยู่ นะ ประมาณนี้ แต่เท้าแบบ ผมไม่ค่อยชอบเท้า เท้ามันดูเหมือนแบบเด็กมากเลยอะ ส่วนตัวนะคือแบบ ไม่ค่อยชอบนะ แต่ปากเนี่ย เปิดได้ กว้างเลยนะ อ่ะ ไม่เปิดเยอะแล้วกัน เดี๋ยวปากมันหลวมนะ ก็คอนี่ขยับได้นะ นี่คือหมุนได้ ขึ้นลงได้นะ ประมาณนี้สำหรับลูกเล่น นี่ ผมชอบลูกเล่นนี้มากเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับพวกเทอราซอร์เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการเปรียบเทียบกับพวกเทอราซอร์นะ ก็ Tapejara จะใหญ่กว่าไดโมโฟดอนนะ แต่เล็กกว่าเทอราดอนกับเฟสซอร์นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เทอราซอร์ผมก็ยังไม่ค่อยมีเยอะมากนะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็จะคือเจ้า Stygimoloch นะ นี่ สีตัวนี้ผมชอบสีตัวนี้ที่สุดแล้วนะ คือแบบสีมันคล้ายๆใน Fallen Kingdom นะ เป็นเจ้าสติ๊กกี้ได้อยู่นะ ตัวนี้ เป็นของรุ่น อ่า Savage Strike นะ ของ Camp Cretaceous ตัวนี้สวยมาก อ่ะ มาดูรายละเอียดนะครับ ตรงที่หน้า ก็จะเป็นหน้าของมันก็เป็นตัวสีน้ำตาลนะ มี อ่า หัวเนี่ย ปูนออกมานะ คล้ายๆแบบพวกแพคคีเซฟาโลซอรัสนะ Stygimoloch ก็มีนะ อ่ะ จะมีหลามแบบนี้นะ โอเคนะครับ นี่ ปากก็จะเป็นปากนกแก้วนะ นี่ ตาคือเป็นแค่ตาในสีดำจุดอย่างเดียวเลยนะ ก็ประมาณนี้นะ จะมีเป็นลายสีดำนะ ตัวสีน้ำตาล ใต้ท้องก็จะเป็นตัวสีครีมนะ เพ้นเล็บด้วยนะเท้า ถือว่าดีมาก แล้วก็มีบาร์โค้ดนะครับ เอาไปสแกนกันได้เลย อ่ะ เห็นไหม อ่ะ ประมาณนี้ แต่มัน paint ถึงแค่ตรงนี้นะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะ คือแบบ ก็ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ เออ รองเท้าก็มี paint สีดำด้วย อ่ะ แต่ไม่ได้ paint ไม่สกรีนเล็บนะ ตรง เพราะว่ามันเล็กมากอะ ตรงมือดูดิ อ่ะ ประมาณนี้ โอเคนะ มาดูที่ลูกเล่นนะ จะอยู่ที่หางนะครับ เรื่องของมันคือถ้าเรา นี่ เอาหางลงอย่างนี้นะ หัวก็จะวุบเข้าไปนะ แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันแบบเด้งนะ ก็แค่ปล่อยนะ ตัวนี้จะไม่เหมือนแพทคิเซฟาโลซอรัสนะ ก็คือแพทคิคือกดแล้วก็ คือมันจะแบบ คือแบบมันจะแบบเด้งนะ อันคือแบบกดอย่างเงี้ย แล้วแพทคิมันจะเด้งนะ แต่ Stygimoloch จะไม่เด้งนะ แค่เข้าไป เราต้องปล่อยเองนะ เนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ หัวก็ขยับได้นะ จะทำ ทำท่ายังไงก็ได้ นี่นะครับ นี่แค่ทำท่าอย่างนี้แบบ อ่ะ ก็คือมันขยับได้แหละ เออ แล้วก็มีตรงแขนนะที่สามารถกางได้ นี่นะครับ ขาก็ขยับได้นะ ค่อนข้างจะแน่นอยู่นะ ประมาณนี้นะ สำหรับสติ๊กกี้นะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็สเกลก็ประมาณนี้นะ ที่แรกผมคิดว่ามันตัวใหญ่ไปนะ แต่พอมาเปรียบเทียบชัดๆแล้ว อ้าว ล้ม คือสเกลถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่ แล้วก็เปรียบเทียบกับแรปเตอร์นะ สไตล์เหมือนกัน ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงที่เด็ดของเราคือเจ้า Submarine นะ หรือเรือดำน้ำนี่เองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผมอยากได้มาก เป็นยานพาหนะที่ผมอยากได้มากนะ เพราะว่ามันสามารถไปเล่นในน้ำได้จริงๆนะ ตัวนี้ นะ ก็จะทำตามเหมือนใน ใน Fallen Kingdom เลยนะ ตอนฉากแรกเลยนะครับ เป็นสีเหลืองเหมือนกัน นะ รายละเอียดก็มาดูที่ตรงแขนตรงนี้นะ ก็คือแบบว่ามันจะเป็นนี่นะ ใบเลื่อยนะ แต่มันไม่ได้ทำเป็นร่องนะ คือมันทำเป็นกลมๆเลยนะ แต่ก็คือยังหมุนได้อยู่นะ แล้วก็มีตรงแขนนี้ไว้สำหรับจับโครงกระดูกนะ อันนี้มีไว้ตัดโครงกระดูกอินโดมินัสเล็กนะ โอเคนะ แขนก็ขยับได้นะ ก็คือแบบเหมือนที่หนีบนะ แต่ไม่รู้ของใครเป็นเหมือนของผมหรือเปล่านะ คือแบบมันค้างนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคนะ ข้างในก็จะมีด้านในนะ เดี๋ยวผมให้ให้ดูนะ เดี๋ยวดูด้านนอกก่อน ก็จะมีตัวนี้นะ เป็นไม่รู้มันคืออะไรนะ อันนี้ก็จะมี ใบพัดนะ อืม ก็มีโลโก้ Jurassic World นะ ก็ อันนี้นะ แล้วก็เปิด มันเปิดอยู่อะ ซึ่ง ไม่เป็นไรนะ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีนี่ด้วยนะ มันถอดออกมาได้อะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ อ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้สามารถไปเล่นในน้ำได้จริงๆนะ แต่ผมจะไม่ทดสอบแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้จะมีไฟนะ เนี่ยมันคือไฟนะ อันนี้จะมีตำหนินิดนึงนะ เนี่ย อันนี้มันคือไฟในเรื่อง โอเคนะ มาดูด้านในนะครับ นี่ เปิดออกมาประมาณนี้นะ ข้างในจะเป็นที่ control นะ เดี๋ยวขยับ ก็คือจะมีให้คนมานั่งตรงนี้นะ แล้วก็แบบมีที่ควบคุม เนี่ยมีจอ ตรงนี้นะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองใส่แคลร์นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี โอเว่น โอเว่น น่าจะใส่ประมาณนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเคนะ ประมาณนี้น่า น่าจะได้อยู่นะครับ แล้วก็ปิด อ่า แล้วก็เอาไปดำน้ำได้เลยนะ แล้วก็มีไฟด้วยนะ ตัวนี้กด กดปุ่มตรงสีเหลืองนะ แล้วก็ อ่า กดอีกรอบ ทำแบบนี้ อ่า อืม ประมาณนี้นะ ในกล้องมันจะดูแบบสั่นๆนะ แต่จริงๆมันไม่ได้สั่นนะ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะเจ๋งอยู่นะ คือผมก็กลัวอย่างเดียวคือ คือด้านหลังกล่องเขาก็บอกอยู่ว่าให้ดำน้ำได้นะ แต่ผมกลัวแบบน้ำมันเข้าไปด้านในนะ แต่มันมีรูน็อตแล้วอะ ก็ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง นะก็เอาไปดำน้ำได้นะ โอเคนะครับ ก็แบบให้แบบเอาคนแล้วก็มาเนี่ย เลื่อยอินโดนั่นเล็กนะ กระดูกอินโด แล้วก็นี่ พอจากนั้นก็ มีโมซาซอรัสนะ มาเขมือบเลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนตัวสำหรับผมคิดว่าโมซาเล็กไปนะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับในหนังนะ คือผมว่าสเกลโมซานี้น่าจะแบบปีสองพันสิบห้าน่าจะได้อยู่นะ แต่แบบสองพันสิบแปดไม่น่าได้แล้ว เพราะว่า มันใหญ่ไปนะ อ่ะอ่ะ เอ้ยมันมันเล็กไปนะ คือแบบมันกินไม่ได้ดูดิ คือเรือดำน้ำมันใหญ่ หรือโมซามันตัวเล็กนี่แหละเออ ประมาณนี้นะ คือแบบ ก็ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะอ่ะ ก็เดี๋ยวผมไปเปรียบเทียบกับยานพาหนะอื่นๆกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อันแรกขอเปรียบเทียบไดโนเสาร์นะ นี่ไซส์จะประมาณนี้นะ ก็ใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ อ่ะ ต่อไปขอเป็นที่ นี่ รถจิ๊บ ของ Jurassic Park นะ Legacy Collection มีเดนิสอยู่ด้านในด้วยนะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะ ก็เรือดำน้ำ ถือว่า ก็เท่าเท่ากันอยู่นะ อืม นี่ครับ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ แบบนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็มายานพาหนะสุดท้ายนะ Raptor and Crush ครับ นี่คือผมจะไม่เอามอเตอร์ไซค์กับสกูตเตอร์มาเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบกับคันใหญ่ๆเท่านั้นนะ ก็ ไซส์ก็ ประมาณนี้นะ นี่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย